สวัสดีค่ะ ออม Warrissara จาก Warrissara เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมคะ ว่าทำไมล้างจานเป็นเวลานานๆ แล้วมันแสบมันคัน แล้วถ้านานไปเนี่ยบางครั้งมือลอกด้วยค่ะ ถ้ายังไม่ทราบวันนี้วริศจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่สาระของคลิปนี้กันนะคะ ตอนนี้ช่อง Warrissara มีแฟนเพจ Facebook แล้วฝากเพื่อนๆเข้าไปกดติดตามให้วริศด้วยนะวริศฝากลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างคลิปนี้แล้วค่ะ หรือถ้าไม่อยากพลาดสาระดีๆจากช่อง Warrissara ฝากกด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆไว้ด้วยค่ะวริศจะคอยนำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ การที่เราล้างจานเป็นระยะเวลานานหรือล้างบ่อยๆ หรือล้างแบบ มากๆเนี่ยแล้วมันทำให้มือเราแห้งมือเราคันมือเราลอกได้ยังไงมันมีเหตุผลของมันอยู่ค่ะเนื่องด้วยว่าในวัตถุดิบที่เอามาทำน้ำยาล้างจานเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยมันก็จะมีสารกลุ่ม surfactant เนี่ยก็คือมีหน้าที่ลดแรงตึงผิวแล้วก็ไปขจัดคราบไขมันออกรวมถึงทำให้เกิดฟอง surfactant หลักๆในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของน้ำยาล้างจานเนี่ยก็จะมีตัว SLS เพื่อนๆเคยได้ยินกันใช่ไหมคะว่ามันเป็นสารที่เขาค่อนข้างจะแบนกันในอุตสาหกรรมเครื่องสำอางแต่เขาก็นิยมนำมาใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้างจานนี่แหละเพราะมันมีราคาถูกแล้วมันก็สามารถลดแรงตึงผิวแล้วก็ทำให้เกิดฟองได้ค่อนข้างดี รายละเอียดเกี่ยวกับ SLS เนี่ยวลิตได้เคยทำคลิปไว้ให้เพื่อนๆแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ใน description ค่ะวลิตเอาลิงก์มาแปะไว้ให้แล้วอีกทีหนึ่ง ตัว SLS เนี่ยก็เป็นปัจจัยหลักอันนึงแหละที่ทำให้เกิดการระคายเคืองสำหรับคนที่มีผิวค่อนข้างบอบบางเพราะว่าใช้แม้กระทั่งเพียงแค่ 2-5% ก็ทำให้เกิดการระคายเคืองได้แล้วค่ะ แต่นอกจากตัว SLS แล้วเนี่ยในผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานเนี่ยมันต้องการการทำลายคราบไขมันที่เกาะติดมากับภาชนะค่อนข้างเยอะจึงต้องมีสารที่เป็นพระเอกอีกตัวที่นิยมใช้กันชื่อว่า Linear Alkyl Benzene Sulfonate หรือเรียกสั้นๆว่า LAS ค่ะตัวนี้มีหน้าที่หลักเลยในการขจัดคราบไขมันต่างๆแล้วก็ใช้ในปริมาณที่ค่อนข้างสูงบางสูตรเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง 12-15% ขึ้นไปซึ่งก็เลยไม่แปลกค่ะที่จะทำให้มือเราเนี่ยมีอาการลอกระคายเคืองเมื่อเราล้างจานเป็นเวลานาน สารตัวนี้ LAS นอกจากที่จะนิยมใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ล้างจานแล้วเนี่ยก็ยังนิยมใช้ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ซักผ้าด้วยก็เลยคล้ายๆกันค่ะถ้าซักผ้าในปริมาณที่เยอะถ้าเกิดว่าเราซักมือนะคะแล้วเราไม่มีเครื่องมือป้องกันมันก็ทำให้มือเราลอกได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเราจะมีวิธีการดูแลรักษามือของเราไม่ให้ลอกไม่ให้แพ้หรือเกิดการระคายเคือง เมื่อต้องล้างจานหรือซักผ้าเป็นระยะเวลานานๆได้อย่างไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือใส่ถุงมือค่ะ ง่ายสุด ใส่ถุงมืออาจจะทำงานได้ไม่ถนัดมากนัก แต่ว่าก็สามารถป้องกันได้ดีเลยค่ะ อย่างที่2ก็คือหาซื้อผลิตภัณฑ์น้ำยาล้างจานที่มีการเติมสาร ปกป้องและดูแลผิวเราเข้าไปก็จะช่วยได้บ้างเช่นเดียวกันนะคะ หรืออย่างที่3หลังจากที่เราล้างจานหรือซักผ้าแล้วเนี่ยทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้ว เราก็มา บำรุงผิวด้วยโลชั่นหรือ hand cream ที่เรามีที่บ้าน ก็พอจะทำให้ชะลอการ อักเสบหรือเกิดการระคายเคืองได้ด้วยค่ะ อย่างที่4วลิตใช้ประจำค่ะ ให้สามีล้างค่ะ เราไม่ต้องล้างค่ะ อันนี้เพื่อนๆสามารถใช้ตามได้เลยวลิตไม่สงวนสิทธิ์นะคะวลิตเล่าให้ฟังจบแล้วค่ะ เกี่ยวกับว่าที่มาที่ไปของการอักเสบแพ้ของมือเราเมื่อเราล้างจานเป็นระยะเวลานาน หรือล้างในปริมาณที่เยอะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้วลิตขอกำลังใจฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากทราบเรื่องอะไรเกี่ยวกับเครื่องสำอาง ฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะ ถ้าวลิตรู้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้วลิตลาไปก่อน สวัสดีค่ะ